ที่เห็นนี่คือบ้านสวนปูหัดนะครับ
ผู้ใดเบิ่ง
นี่เพิ่นมาอยู่แต่ดน
พศ 28
อยู่สวนอยู่นา มายามเพิ่น
พศ 28
น้องแม่ผมนะครับ อยู่แบบธรรมชาติ อยู่อย่างพอเพียง อันนี้เศษไม้ ไม้ยูคาแม่นบ่ครับนี่
เนี่ย
นี่เพิ่นท่อนออกมาสิเฮ็ดเป็นฟืน
เป็นเพื่อนเป็น
เลี้ยงไก่ มีส้ม
โอ้เจ็บต้นแท่ง
อันอยู่นี่บ่มีไฟฟ้าบ่ครับนี่ บ่มีไฟฟ้าใช้หยัง ใช้ตะเกียงแม่นบ่นะฮะ ใช้ตะเกียง โทรทัศน์ บ่มี มือถือหยังก็บ่มี บ่ได้ ติดต่อผู้ใดนะครับ
วิทยุ
มีแต่วิทยุ AM FM สมัยเก่า
ไปย่างไปย่าง
อันนี้ก็เตาเผาถ่าน ธรรมชาติ
ไปให้ทางนั้นไปหันละพุ่นเช้า คุณพ่อไปนี่ไปนี่ โอ้
อันนี้เบิ่งอันนี้ก่อนอันนี้ห้างลิ้นเนาะ ห้างลิ้น กินน้ำฝนบ่ครับนี่
คือเขากินเยอะ
กินน้ำฝนเลยบ่ซื้อน้ำตลาด สวนครัว บริเวณบ้านเต็มไปหมดนะครับอุดมสมบูรณ์
ไปพูดเราไปมึงไปท้ายเอาฟ้าทำเนี่ย
โอ่งเก็บน้ำ ไทย อันนี้คอกเป็ด ผ่านสวน มันอยู่นี่ตลอดเลยอยู่จักปีแล้วนะฮัดนี่มาอยู่ แต่พ.ศ. 28บ่เข้าในบ้านเลย
มันบ่ทันเอาหัวก็ฉีดยา
อันนี้ไม่หยังครับนี่
บ่ทันเลี้ยงหยัง กำลังยา
อันนี้เอาอัน กล้วยมาล่องนี่เพื่ออิหยังครับนี่
ว่าให้อันปูนจืด
ให้ปูนจืด สิปลูกหยังครับนี่
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
อันนี้สิเลี้ยงปลาเลี้ยงกบอันนี้ได้บาดนี้
อันนี้เลี้ยงกบ
อันนี้เลี้ยงกบเลี้ยงแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
บ่
แต่ว่าเตรียมไว้
เตรียมไว้
อันนี้เป็นแบบ
ที่หามือไปนี่ละ
ธรรมชาติ
ที่หามือไปนี่ละ ที่ใช้น้ำ
อันนี้มีสาน้ำ สาน้ำอยู่ตลอดปีเนาะเป็นตลอดปี มีป่าแล้วก็มี พืชผักริมสระ
ผักหวานก็
ผักหวานก็มีนะครับ อันนั้นก็เป็นทุ่งนา ถัดไปก็เป็นภูเขาครับ บรรยากาศ สวยงามนะครับ ตอนเย็น ขณะนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับ แต่ว่า บ่ทันมืด อันนี้ ต้นมะกรูดหรือต้นหยัง
ปวดละ
ต้นมะกรูด
พ่อก็บอกยกได้นะ
ต้นมะขอใหญ่ อยู่กับธรรมชาติวิถีพอเพียง ฟักทอง
เมื่อวานนั่นก็เห็นที่เจ้าพูนไปเอาไม้สักที่ล้อมบ่ได้ไปเที่ยวแล้วเข้าไปอ่ะ
กล้วย อันนี้ไหใส่ หยังนาตีนี่ใส่น้ำกินให้น้ำเฮ็ดอิหยังนี่ไห
ไห ใส่น้ำฝนถ้าวันคอไปหดสวน <laughs> ไปใส่ไปทั่ววันนี้
ไหน้ำปลาเก้าติไห
ไหปลาแดกเก่าไปซื้อไหละ50 บาทมาใส่ปลาแดก7-8ไหเนาะ เขาได้ปลาหลายๆ
แต่กี้เขา ใส่หยังบ่อยู่ตลาดไหแบบนี้เนาะ
ไอ้ปลาแดกนะ
บ่ค่อยเห็นเขามีขายอยู่ติทุกมื้อ
ใส่ปลาแดก
ว่า
สมัยแต่กี้
เจ้าอยากได้ไปใส่หยังถามคอย
ถามผมบ่เคย
จะให้ บ่เคยเห็นไหดิ
เคยเห็นอยู่แต่ว่า
โอ้ยเดี๋ยวมันคักไปแน่เนาะ <laughs> ไหใส่ปลาร้าเขาไปหาปลามันได้แต่ตัวทอฝ่ามือนี่เนาะ
แต่โดนแล้วแต่เด็กน้อย อันนี้ก็เตา ธรรมชาติ
กองเพื่อนแม่นเบิดเด้นั่นน่ะหญ้าปงอยู่สิเด้อยู่รอต้นบักเขียบกับกองเพื่อนทั้ง แต่เว้นออกกิโลทางกับกองเพื่อนเด้บ่ล่ะกองมันง่ายพุ่นเด้นั่นมันบังเด้นั่นน่ะ
ได้มาได้ใส่บุเศษไม้นี่ เศษไม้ได้มาใส่ครับ
ข้าวทำนี่ละ
ต้นอยู่ข้างของข่อยแล้ว นั่นล่ะอยู่รอหนทางกับแม่นน่ะกอง
อ๋อ
เพื่อนน่ะ
กองฟืน อันนี้ก็มะเขือ
รอมันมาเขาบอกคนละคู่คนผลมันว่าจะมาแย่ง <laughs> มาย่ำไหนบ่ปีนบ่ไปเนี่ย มาหาทายเอา
ถามหาหยังก็พูดข้าวสิ
เออผู้ข้าวเหลือบ่ เห็นยายสดีบอกว่าเฮียนนาหัดหลาย อยากได้ไปกินไปปลูก
ผู้เข้าไหนก่อน
เดี๋ยวนี้บ่มีติอยู่นำ
อันอยู่ห่างน่ะติ
อยู่ห่างอยู่หยังหมดละติ
โอ้
เอาคือบ่ปลูกไว้
ยห่างแตกเบิดแล้วจะได้หามาปลูกไม้อยู่พันแคก็ดอกกระเดียเนาะ แม่ป้ามาเห็นน้ำไหลอยากได้เบิดสูแนวแต่ว่ากำลังบ่มี สิหาอันแนวสิกันบักหอยสุรีบ่มี
อันนี้มันคอกอีหยังครับนี่
ของเป็ด
อ๋อคอกเป็ด
อ้วนเนาะ <laughs> อยู่แตะก้อนอ้วนเนาะบัดนี้
เอาอยู่ทางนั้นกับเป็ดน้อยติอันนี้เป็ดใหญ่ติ
เออพวกนั้นก็เป็ดน้อยพวกนี้เป็ดใหญ่
เป็ดใหญ่เดี๋ยวนี้ปิดไว้ติเดี๋ยวนี้ย่ามันออกติ
อัดไว้
อ๋อเป็ดอยู่ข้างใน ตอนค่ำนะครับ เดี๋ยวมันจะออกมาก็ปิดไว้ก่อน
โอ้ยแต่ย่ำบักคงอะไรก็คนมาให้มาพ่อเนาะ
อันนี้ก็รถ
ผู้กำผลนี่แง่งหน้าแง่งหลังอยู่พระปานนั่น
แม่ถ้าเอาภูเขาแม่ยังงาม
ตอนเย็น เดินเล่นชายทุ่งบ้านสวน
เห็นภูเขาสิ
ของน้าหัดมาดู ด้านหน้าก็คือภูเขาสวยๆบรรยากาศ
ความที่บ่เป็นพ่อไทย
เกือบทุ่มหนึ่งแล้ว
อันนี้ประกอบ อันนี้มะกอก
อันนี้ลืม
บอกคนนั้นว่ามีหน่วยเด้อ
ชมนะครับ อันนี้ก็คือมะกอกใหญ่
ส่วน
ต้น
เลย
เทียมันดกก็ดอก
หนึ่งต้นหนึ่ง
มะกอกน้ำใช่ไหมนี่
กอก
นี่ส่วนเดียวแล้วมันดก
กอกบ้าน
เอามะกอกบ้าน
เลี้ยง
สองต้นใหญ่ๆเลย
บ้านน้องแสงบ้านคาบ้านที่สุก ไก่มานี่บ่ได้ว่า เอาคนละตารถนั่น
แล้วปลูกประกอบน้ำต้นหนึ่งโอ้ยดกมาก เนี่ยอยู่ วันนั้นขายได้ในอันได้400
อันนี้ม่ง
ไงแต่ว่ามันงามขายต้น
ใบจากคือใบหยังครับนี่
ใจจาก
ใบจาก
ผู้ก่อนผู้อื่นมันเป็นดกไปอีกปีกายได้ 700
ใบธรรมชาติ มุงด้วยใบไม้ธรรมชาติ
ต้นเดียวน่ะ
บอก มากอกมัน
กอกน้ำ
ต้นน้อยๆเดี๋ยวมันหางไว้ลากที่ดินอยู่ไปเห็นแล้ว
ค่ะ
ปีนี้ดกว่า
ปีนี้ดกดกทุกปีแล้วก็น้อยใหญ่พร้อม
เดี๋ยวดูเพิ่นมีน้ำหด
ขนาดนกขายกิโลละ6 บาทอย่างนี้นี่
กะหยาด แต่บัดนั้นยังได้หลาย
ยังได้400
เห็นลูกหลานมายามดีใจบ่
ว้ายก็ดีใจแล้วเนาะญาติเจ้ามีผู้มายามตัวเดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่หัด
มันบ่มีแนวให้
หางบ่มีแนวต้อนตอนเรา บ่มีแนวต้อนหยังพอว่าทุกข์เนาะก็บ่มี
น้องชาย
อืม
น้องชายแม่ น้าหัดอันนี้น้าตี
เขาขึ้นเอาเอง มื้อนี้เขาก็เอาไปสั่ง ปีที่แล้วนั่นได้ 50 โล แต่ว่ามันเป็นปีกายแกให้โล
คือบ่ซื้อผ้าปิดปากมาปาก